ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty นะครับ Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมอะไร และมีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนมาด้านขวามือนะครับแล้วไปที่คำว่าศูนย์เฝ้าระวังใต้สมุทรนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะมาอยู่หน้านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยหานะครับหัวข้อกิจกรรมที่ชื่อว่างานวิจัยความผิดปกตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเจอแล้วนะครับให้เราทำการกดเข้าไปครับ อ่าสำหรับพอเราเมื่อเวลาเรากดเข้ามาแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยจะพาเรามาสู่หน้านี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่างานวิจัยความผิดปกตินะครับซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำนะครับโดยที่ระยะเวลาในการทำกิจกรรมตัวนี้เนี่ย จะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะถูกรีเซ็ตนะครับในทุกๆวันนะครับ เจ็ดโมงเช้าพูดง่ายๆมันก็คือภารกิจรายวันนั่นแหละครับที่ให้เราได้ทำ นะครับ โดยที่เราจะต้องสะสมคะแนนนะครับเพื่อนำไปปลดล็อกของรางวัลนั่นเอง นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมีของรางวัลนะครับทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับโดยที่แต้มคะแนนเนี่ยก็จะไล่ไปครับตั้งแต่ ยี่สิบ คะแนน ห้าสิบ คะแนน แปดสิบ คะแนนแล้วก็หนึ่งร้อยคะแนนนะครับในการปลดล็อกของรางวัลแต่ละชิ้น นะครับในการปลดล็อกของรางวัลแต่ละชิ้น โดยที่ภารกิจแต่ละภารกิจนะครับก็จะมีคะแนนไม่เท่ากันนะแต่จะได้คะแนนเท่าเดิมทุกๆวันนะครับก็คือ ห้า คะแนนนะครับห้าคะแนน แล้วก็สิบคะแนนนะครับรวมแล้วเนี่ยภารกิจรายวันที่เราทำทุกวันนะครับก็คือเราจะได้วันละยี่สิบคะแนนนั่นเอง นะครับ อ่ะ ทีนี้ถามว่าภารกิจมีอะไรบ้างนะครับภารกิจที่เราจะต้องทำเลยก็คือมันจะมีทั้งหมดด้วยกันนะครับสามภารกิจด้วยกันนะครับก็คือทำการล็อกอินนะครับเข้าเกมหรือว่าเข้ามาเล่นเกมในทุกวันนั่นเองนะครับเราจะได้รับห้าคะแนน นะครับ เราจะได้รับห้าคะแนนนะครับทำการลงเล่นหนึ่งแมตช์นะครับในโหมดของ Multiplayer หรือว่า Battle Royale แต่ต้องเป็นโหมดจัดอันดับหรือว่าไต่แรงเท่านั้นนะครับถึงจะได้ นะครับ แล้วก็ทำการชนะหนึ่งแมตช์นะครับลงเล่นในโหมดใดก็ได้นะครับเราจะได้รับสิบคะแนน รวมๆแล้วเนี่ยสามภารกิจนะครับเราจะได้รับทั้งหมดยี่สิบคะแนนด้วยกันนะครับ ทีนี้ มันจะมีอยู่ภารกิจหนึ่งที่เขียนว่ารวบรวมข้อมูลการต่อสู้นะครับให้เราทำการกดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นการภารกิจที่ชื่อว่ารวบรวมข้อมูลการต่อสู้นะครับ ก็ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีชื่อของเรานะครับมี ไอ ดี ของเรา ไอ ดี ตรงนี้ตัวเกมเป็นคนตั้งนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ก็คือ นะครับในเรื่องของเวลาการต่อสู้ สไตล์การต่อสู้แล้วก็อาวุธที่ถนัดนะครับเวลาการต่อสู้หมายความว่ายังไงนะครับให้เราเลือกเวลาที่เราให้เราเลือกเวลาที่เราเล่นเกมนะครับก็คือเวลากลางวันตอนเช้าหรือว่ากลางคืนนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็สไตล์การต่อสู้เป็นแบบไหนครับ เล่นคนเดียวเล่นเป็นทีมเล่นเป็นคู่แบบนี้ นะครับแล้วก็ปืนที่เราใช้ประจำหรือว่าปืนที่เราถนัดนะครับตัวเกมก็จะมีให้เลือกแบบจำกัดนะให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ครับแล้วทำการแชร์ นะครับข้อมูลตรงนี้ไป นะครับเราจะได้รับยี่สิบคะแนน นะครับ เราจะได้รับยี่สิบคะแนน ซึ่งการรวบรวมข้อมูลการต่อสู้เนี่ยเราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราทำกรอกเสร็จแล้วเราจะได้รับยี่สิบคะแนนด้วยกัน นะครับเพื่อนำมาเพื่อมาสะสมคะแนนแล้วก็นำมาปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับ อ่า โดยที่ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือจะเป็นปืนตัวนี้ นะครับเป็นปืนตัวนี้ นะครับ อ่าเป็นปืน skin การ collab กันนะครับระหว่าง Girl Frontline นั่นเองนะครับ ถามว่าเวลาได้ของรางวัลเนี่ยได้มายังไงครับพอเรานะครับแลกพอเรารับของรางวัลแล้วเนี่ยตัวเกมจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับจะให้มันเป็นกล่องสีม่วงแบบนี้แล้วตัวเกมเนี่ยพอเรากดรับรางวัลใช่ไหมครับตัวเกมจะพาเรามาสู่หน้านี้เนาะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาของรางวัลชิ้นไหน นะครับเราจะเอาของรางวัลชิ้นไหนนะครับในการแลกรับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปืนที่ผมบอกไปก็ได้นะครับแต่สามารถเลือกได้ นะครับ เท่าที่ตัวเกมมีเห็นป่ะถ้าไหนมันขึ้นว่าเรามีแล้วมันจะขึ้นสีเขียวเห็นป่ะครับถ้าไหนเรายังไม่มีนะครับเราสามารถแลกรับได้ นะครับ อ่ะให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะ ปลดล็อกของรางวัลได้ครบทุกชิ้นนะครับเท่านี้ครับเราก็จะสำเร็จหรือว่าเสร็จภารกิจในส่วนของงานวิจัยความผิดปกติแล้วนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย